ทงชเมินฮาวสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกับเราซือหญิงเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาจีนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม นั่นเองค่ะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราซื้อให้เด็กๆนะคะ ได้ดูการ์ตูนเรื่อง Baby Bus กันไปใช่ไหมคะ เราซื้อแจ้งไว้แล้วว่า เดี๋ยวสัปดาห์นี้เราจะมาสร้างประโยคภาษาจีนที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องในการ์ตูนเนาะจำได้ไหมคะเด็กๆว่าในการ์ตูน Baby Bus เขาอยู่ที่ไหน แล้วก็กำลังทำอะไรกันอยู่ เขากำลังปิ้งย่างกันใช่ไหมคะ เขากำลังกินกันใช่ไหมเอ่ย วันนี้เราซื้อจะใช้ประโยคเกี่ยวกับคำว่าฉันกิน เป็นภาษาจีนนะคะ มาสอนเด็กๆ แล้ววันนี้เด็กๆจะได้กินอะไรกันบ้าง ต้องไปดูคำศัพท์ของเราซื้อกันนะคะ ไปดูกันเลย
เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์สำคัญนะคะ ในการแต่งประโยคที่เกี่ยวกับการกินนะคะ นั่นคือคำว่า 吃 吃 แปลว่ากินค่ะ 我吃水果我吃水果 ฉันกินผลไม้ 我吃面条我吃面条 ฉันกินก๋วยเตี๋ยว 我吃饺子我吃饺子 ฉันกินเกี๊ยว 我吃面包我吃面包 ฉันกินขนมปัง 我吃巧克力我吃巧克力 ฉันกินช็อกโกแลต 我吃冰淇淋我吃冰淇淋 ฉันกินไอศครีม最后了สุดท้ายนะคะเด็กๆ我吃比萨饼我吃比萨饼 ฉันกินพิซซ่า。